นี่คือทีมชาติที่ยิ่งใหญ่ ที่ประกอบไปด้วย โค้ช มือเซตตัวเก่า มือเสิร์ฟตัวฉกาจ ตัวทำเกม กองกำลังรุ่นไลท์เวท มิดเดิลเวท เฮฟวีเวท กองกลางตัวจ่าย ตัวชง และตัวตบ เพราะพวกเราทุกคนคือทีมชาติไทย ร่วมสนับสนุนทีมงานและนักกีฬาทีมชาติไทย สู้ศึกซีเกมส์ 2023 ที่กัมพูชา